น้องเด้อ เมนูบ้านๆอาหารง่ายๆ ลุย เอาลุย
อื้อหือ น่ากินอ่ะ
ลุย
นี่แหละเขาเอิ้นเมนู
อุ้ย หาใส่กันเบิดแล้วครับ
Wow.
สวัสดี พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ บ่าวรุจสตูดิโอ ขอเสนอ รายการ เมนูบ้านๆอาหารง่ายๆ ตอนน้ำพริกผักลวก ไข่ต้มสุดแซ่บ เชิญทุกท่านพบกับความแซ่บแบบบ้านๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ลุยกันเลย
ไปลุยกันเลยครับพี่น้อง
สวัสดี พี่น้องป้องปาย อ้ายชายเอื้อยพี่ สู่ผู้สู่คนนะ มื้อนี้ก็เมนูเก่าเมนูเดิม เมนูขวัญใจมหาชน แจ่วปลาร้า แจ่วปลาแดก สุดแซ่บนัวนะครับ พี่น้อง ผักเครื่องเคียงอันนี้ผักต้มผักลวกนะครับ
อุ้ย
หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไหม้นะครับ ซอยบางๆ เนาะ แล้วก็หมากอย่างนี้ มะระ
มะระ
แหม มะระ มะระหั่นยาว
แซ่บอยู่
แซ่บ
ผมเอามา
คุยกับแจ่วปลาแดก
มื้อนี้มีแต่โปรตีนเด้อมื้อนี้ โปรตีนจากไข่
อื้อหือ ครับ แล้วก็ไข่เป็ดต้มยางมะตูม นี่เนาะ
อื้อหือ น่ากินอ่ะ
ลุย
นี่แหละเขาเอิ้นเมนูเปลืองข้าว
เมนูนี้
อุ้ย
หาใส่กันเบิดแล้วครับ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมนูบ้านๆอาหารง่ายๆ ลุย
ลืม แม่ค้าเพิ่นบอก
คุยคำใหญ่ๆ โซ่พี่โซ่น้องเพิ่นกันนะ เป็นไงจ๊ะ เมนู หวังว่าสิถืกอกถืกใจทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เมนูบ้านๆอาหารง่ายๆ มาฝากต้อนพี่น้องไปเพียงสั้นๆนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลุย